ไงเดี๋ยว ผมจะมาเรียนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ให้พบกับ กรรมการประจำเขตก่อน ตัวท่านเป็น นักร้องประจำของสหกรณ์นะครับ ไป <laughs> เสียงสุเทพ เสียงสุเทพต้องตั้งใจฟังดีๆนะครับ เชิญพบกับป๋าตุ้มก่อนครับ ผมขออนุญาตท่านนี้ก่อนในช่วงนี้ครับ
ขอบคุณท่านผู้จัดการครับ ท่านผู้จัดการเป็น ผู้จัดการ ที่ ถือว่า เป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูของเรานะครับเพราะว่า ท่าน ดำรงตำแหน่งผู้จัดการ ท่านก็นำพาสหกรณ์ของเรานะครับประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่อง และท่านยังได้รับรางวัล นักสหกรณ์ดีเด่นในวาระ ครบรอบร้อยปีสหกรณ์ไทยปรบมือให้ท่านด้วยครับ นักสหกรณ์ดีเด่นนะครับปัจจุบันท่านก็ดำรงตำแหน่งประธานชมรมสหกรณ์ ประธานชมรมผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ซึ่งก็ สหกรณ์ก็ เจ้าหน้าที่ ผู้จัดการก็มีกิจกรรมพบปะสังสรรค์กันทุกปีนะครับมีการประชุมกันทุกปี นะครับก็สนุกสนานเห็นว่าปีนี้ประชุมกันประชุมใหญ่ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับท่านสมาชิกที่เคารพครับปีนี้สหกรณ์ของเรา อายุครบห้าสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับ กับอีก เกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับเพราะว่าสหกรณ์ของเราตั้งเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเอ็ด ปีนี้ห้าร้อย ห้าสิบเก้า ก็ครบห้าสิบแปดปีนะครับ ตลอดระยะเวลาห้าสิบแปดปีที่เริ่มตั้งสหกรณ์มานะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้จัดการทั้งคณะกรรมการรุ่นแรกๆรุ่นเริ่มต้น ได้วางแผนได้วางกลยุทธ์ในการดำเนินสหกรณ์มาอย่างดีเยี่ยมนะครับ ทำให้พวกเราซึ่ง เป็นกรรมการรุ่นหลังๆได้นำเอาตัวอย่างการดำเนินงานของสหกรณ์กรรมการสหกรณ์รุ่นเก่าๆเป็นแนวทางในการดำเนินงานนะครับจนสหกรณ์ประสบความสำเร็จนะครับ จากเงินทุนที่กี่หมื่นบาทนะครับทุกวันสหกรณ์มีเงินทุน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน จากเงินทุนเงิน เงินเงินหุ้น ไม่กี่พันนะครับปัจจุบันสหกรณ์ของเรามีเงินหุ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน นะครับเพิ่มขึ้น อย่างมากนะครับตลอดระยะเวลาห้าสิบแปดปีนะครับ และ จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มเพิ่มจากปีที่แล้ว ปีห้าเจ็ด เจ็ดพันหนึ่งร้อย เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้าน ปีห้าแปด เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับเพิ่มไปเกือบหก หกร้อยล้าน นะครับ ก็แสดงว่าหุ้นในสหกรณ์ของเราเพิ่มทุกเดือนนะครับเพิ่มทุกเดือนเพิ่มจากไหน เพิ่มจากสมาชิกจะต้องเสียค่าหุ้นรายเดือน สมาชิกจะต้องเสียค่าหุ้นรายเดือนนะครับถ้าเป็นสมาชิกปกติก็จะเสียร้อยละ แปด ของเงินเดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นสมาชิกที่เป็นข้าราชการบำนาญ เราเห็นว่าท่านได้สะสมค่าหุ้นมานานนะครับปัจจุบันเงินค่า เงินบำนาญก็ ลดลงนะครับเราก็จึง ขอเก็บค่าหุ้นรายเดือนเพียงร้อยละสี่นะครับคือครึ่งหนึ่งของค่าการปกตินะครับ ก็นำเรียนให้ท่านสมาชิกทราบ เมื่อ คราวประชุมใหญ่ประจำปีนะครับ ที่ประชุมใหญ่ได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้กับสหกรณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้าน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านนะครับ ปีที่แล้ว ปีห้าปีห้าแปด อนุมัติไว้ที่ เก้าสิบแปด ล้าน เก้าสิบแปด ล้านถ้าเราไปลบ อนุมัติงบประมาณเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ ล้าน ครับ ใน เก้าสิบแปด ล้านของปีที่แล้วเราใช้จ่ายหมดไหม คณะกรรมการใช้จ่ายไปหมดครับ เหลืออยู่ ห้า ล้าน เราบริหารด้วย ความประหยัดนะครับตาม ตามหลักเกณฑ์นะครับที่ ตามกฎระเบียบที่ที่วางไว้นะครับ ก็เหลือเงินงบประมาณปีที่แล้วนะครับห้าล้าน สำหรับปีนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้าน เพิ่มขึ้นยี่สิบสี่ล้าน ก็อย่างที่ท่านผู้จัดการได้ นำเรียนแล้วว่า งบประมาณที่เพิ่มขึ้นส่วนมากจะเป็น งบประมาณเพื่อสมาชิก เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือเพิ่มขึ้นเป็นเงินเดือนของเจ้าหน้าที่ นะครับปีนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งล้าน
คลิปคลิป
ที่เพิ่มขึ้นหนึ่งล้านก็เป็น
ครับ
เป็นค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ ของเรานะครับ วัน
เปิดที่นี่แล้วก็ได้
อยู่ในร่างอ่ะ เออปฏิให้เราเป็นพระประธานผ้าขาว
สบายดี นี่นี่ทายเอาแน่ เอ้ยสำคัญแน่
อยู่อยู่หมองไหน
เอ้า
บอก
สาย
โอ้ย
โอ้เยี่ยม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 
เออเอามาเข้ามาเข้ามา
อ่ะ เอามา
เข้ามาเข้ามา
ให้ให้เห็นคนถ่ายด้วย
อันอยู่อยู่อยู่
อ่า เอาพันเอาพันถ่ายพี่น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 ี่
อยู่อยู่เมือง
เอาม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 า
ถ่ายถ่ายกด
ฮะ
กด
ให้ถ่ายกดตรงไหน
ถือเฉยๆ
ถือถือเฉยๆนะครับ
ถือเออถือไล่เออ
อ่า
อะไรนะ
เอาบอกยังก็ออกมาเลย
วิดีโอ
โอเควิดีโอ
ครับ
วิดีโอวิดีโอ
ได้แล้วถ่ายวิดีโอ
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอวิดีโอ
แต่ละคนเหรอมีแต่คนหน้าตาสดใสว่ะ
ไปมาจะเริ่ม ไปหน้าหมอมา
ไปอยู่ครับ
สุดยอดเลยเพื่อนเลย
หน้าผมมาผมก็ไปแหละก็บรรยากาศกลางผมไปกิน
นี่ ไปหาสลาบอก
ครับ